การวิจัยเป็นกุญแจสำคัญและเป็นจุดเริ่มต้นขององค์ความรู้ที่จะนำมาใช้และสร้างความเข้มแข็งของประเทศ ประชาชน เศรษฐกิจ และสังคม นโยบายการวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก พุทธศักราช 2550 ถึง 2556 และแผนงานการวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก พุทธศักราช 2555 ถึง 2559 มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือการเพิ่มขีดความสามารถและศักยภาพในการปฏิบัติการทางทหารทั้งในยามสงครามและยามปกติทุกรูปแบบ รวมทั้งปฏิบัติภารกิจอื่นๆในการแก้ปัญหาสำคัญของชาติตามที่ได้รับมอบหมาย พร้อมกับการพัฒนาการใช้กระบวนการวิจัย ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางทหารอย่างเป็นพลวัต เพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพบกในการเพิ่มพูนอำนาจกำลังรบ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนากับหน่วยงานภายนอก จนนำไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม
พวกเราสวพกองทัพบก ร่วมป้องปกแผ่นดิน
สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก ได้สนองตอบนโยบายดังกล่าว โดยการแสวงหาและสร้างความร่วมมือต่อภาคีด้านวิจัยและพัฒนา ทั้งองค์กรภายในและองค์กรภายนอก ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และอีกหนึ่งภาคีการวิจัยที่สำคัญ ซึ่งเป็นองค์กรกลางในการกำหนดทิศทางและขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศด้วยการวิจัยอย่างสมดุลและยั่งยืน
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องงานด้านวิจัย คิดริเริ่มทำรวดเร็วอย่างรอบคอบ ช่วยตรวจสอบแนวทาง
สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ เป็นองค์กรกลางมีหน้าที่ตามพระราชบัญญัติสภาวิจัยแห่งชาติ กำหนดนโยบายและแผนการวิจัยส่วนรวม และได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เป็นหน่วยงานหลักในการรวบรวมแผนงาน และงบประมาณในเชิงบูรณาการของหน่วยงานวิจัยต่างๆในประเทศ เพื่อนำเสนอรัฐบาล พิจารณาจัดสรรงบประมาณโดยมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ทั้งนี้เพื่อให้ระบบการวิจัยของประเทศปรับตัวให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของสังคม และก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของโลก ส่งผลให้งานวิจัยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติได้จัดทำนโยบายและยุทธศาสตร์การวิจัยของชาติฉบับที่ 8 พุทธศักราช 2555 ถึง 2559 ซึ่งมีฐานการจัดทำจากนโยบายและยุทธศาสตร์การวิจัยของชาติฉบับที่ 7 โดยเป็นนโยบายและยุทธศาสตร์การวิจัยที่มุ่งสะท้อนและตอบสนองความต้องการของพื้นที่ มีความเชื่อมโยงและสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ นโยบายของรัฐบาลที่อยู่บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ยุทธศาสตร์การวิจัยระดับภูมิภาค รวมทั้งปัญหาและสถานการณ์ของประเทศ นโยบายและยุทธศาสตร์การวิจัยของชาติดังกล่าว ได้กำหนดประเด็นยุทธศาสตร์การวิจัยไว้ 5 ยุทธศาสตร์ 13 กลุ่มงานวิจัย ที่มุ่งเน้น โดยมีเป้าหมายที่จะก่อให้เกิดงานวิจัยที่มีคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และชุมชนท้องถิ่น มุ่งหวังให้นำภูมิปัญญาต่อยอด ก่อให้เกิดผลงานวิจัยเพิ่มขึ้น มีการนำไปใช้ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ สังคม และสาธารณะ เพื่อสร้างความผาสุกของประชาชน และสร้างศักยภาพในด้านต่างๆ รวมทั้งเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน จากความร่วมมือของทั้งสององค์กร บนพื้นฐานของนโยบายและยุทธศาสตร์การวิจัยของชาติ จะนำไปสู่งานวิจัยและพัฒนาในมิติของความมั่นคง และมิติอื่นๆ ในอันที่จะเพิ่มขีดความสามารถและศักยภาพในการปฏิบัติการทางทหารที่ต้องการ ตลอดจนนำไปใช้เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไป